โลกกลมๆคือสังคมที่กว้างใหญ่ มีประสบการณ์มากมายที่รอคอยให้พวกเราออกไปค้นหา ความแตกต่างของวัฒนธรรม ศาสนา ผู้คน ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ความเป็นมา ออกเดินทางสำรวจความรู้ไปด้วยกัน ใช้เวลาไม่นาน แต่ประสบการณ์เยอะ เปิดโลกการเรียนวิชาสังคมศึกษา ฉบับ Active Classroom ท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้จะสนุกแค่ไหนตามครูต้นคูณมากันเลย
สวัสดีน้องๆและท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูห้องเรียนวิชาสังคมเคลื่อนที่สนุกและได้ประสบการณ์ความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาเรียนรู้นอกสถานที่อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ เพิ่มการให้กับตัวเองแต่ความสนุกยังเหมือนเดิมค่ะ
วันนี้ครับคุณต้นคูณพาน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านมาที่จังหวัดจันทบุรีครับตอนนี้เรายืนอยู่ด้านหน้าอาสนวิหารพระแม่มารีอาปฏิสนธินิรมนครับซึ่งถือเป็นโบสถ์คาทอลิกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ
ดูจากภายนอกยังสวยขนาดนี้ด้านในต้องสวยมากๆแน่ๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับและวันนี้ครับเราจะได้เข้าไปชมความงามของโบสถ์ด้านในกันแต่ว่าที่นี่เป็นศาสนสถานครับน้องเฟย์เพราะฉะนั้นเราจะต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสำรวมและไม่ส่งเสียงดังนะครับ
ได้ค่ะเฟยจะสำรวมแล้วก็ไม่ส่งเสียงดังค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตามคุณต้นคูณไปด้านในเลยครับวันนี้คุณต้นคูณได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ทางวัดไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะ
ไปกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ ที่นี่สวยมากเลยนะคะคุณต้นคูณใหญ่มากด้วย
ใช่แล้วครับน้องเฟย์ที่นี่ถือได้ว่าเป็นโบสถ์ที่สำคัญมากๆเลยนะครับของจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ที่สำคัญเป็นโบสถ์ที่มีประวัติความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานด้วยครับและตอนนี้นะครับน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับครูต้นคูณและน้องเฟย์เราอยู่กับคุณครูสุพรนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการสภาอาสนวิหารพระแม่มารีอาปฏิสนธินิรมนจังหวัดจันทบุรีครับสวัสดีครับคุณครูสุพรครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณครูครับที่นี่เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากๆของจังหวัดจันทบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโบสถ์คริสต์คาทอลิกที่เก่าแก่ที่สุดของจันทบุรีค่ะ
โอ้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับที่นี่
อ๋อนะคะคือชุมชนของเราตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเวียดนามหรือเราเรียกว่ายวนสมัยก่อนประมาณสามร้อยกว่าปีมาแล้วเนี่ยเราถูกเอ่อเบียดเบียนมาจากเวียดนามเขาพยายามไม่ให้เรานับถือศาสนาคริสต์แล้วเขาก็ไล่เราเราก็เลยลงเรือล่องเรือตามน้ำมาแล้วก็ขึ้นที่ฝั่งนู้นคนคริสต์ไปที่ไหนเราก็จะมีหลักประจำใจของเราคือเหมือนกับพุทธที่มีโบสถ์
ครับ
เราก็ต้องมีโบสถ์แล้วก็สร้างโบสถ์ของเราสมัยก่อนสามร้อยกว่าปีแล้วมันไม่มีปูนก็เป็นโบสถ์ไม้ ทางกรุงโรมส่งคุณพ่อมาดูแลใหม่ก็เลยสร้างโบสถ์เป็นปูนละและมีหอหอเดียวในที่สุดคนก็เยอะมากขึ้นมากขึ้นเราก็ต้องปรับปรุงและสร้างใหม่คือหลังนี้มีสองหอศิลปะที่ในในโบสถ์ของเราเนี่ยเป็นศิลปะเขาเรียกว่านีโอโกธิก มันเป็นเหมือนของยุโรปกระจกสีทั้งหลายนะคะเป็นกระจกที่เอามาจากฝรั่งเศส ค่ะ
อืม
เดินชมกันเลยไหมคะ
โอ้ได้เลยครับถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณครูสุพรนะครับพาน้องเฟย์นะครับแล้วก็น้องๆทางบ้านไปชมรอบๆโบสถ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโบสถ์แห่งนี้จะสวยงามขนาดไหนครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
อันนี้เป็นโบสถ์หลังที่ห้านะคะตอนนี้สร้างมาจนถึงวันนี้ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
อืม
เขาสร้างมาตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้านะคะกระจกสีมันมีสองแบบแบบหนึ่งคือลายลวดลายปกติทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ช่วงตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยสัตบุรุษจะนั่งช่วงหลัง แต่ส่วนนี้เขาเรียกส่วนของพระสงฆ์เนี่ย
ครับ
จะเป็นรูปของนักบุญต่างๆนะคะทั้งสองด้าน
ครับ อืม
ส่วนรูปบนรูปนี้เรียกว่าพระแม่ปฏิสนธินิรมนนะคะเป็นรูปประจำโบสถ์ของเราแล้วทำไมโบสถ์ถึงเราถึงเรียกว่าอาสนวิหารคือวัดที่มีที่นั่งของบิชอป
อืม
นะคะของบิชอปข้างหลังเลยเห็นไหมคะที่เป็นโค้งๆข้างล่างจะมีที่นั่งอันนี้จะเป็นที่นั่งของสำหรับสังฆราชองค์เดียวเท่านั้นพระสงฆ์องค์อื่นๆนั่งไม่ได้พระสงฆ์องค์อื่นนั่งข้างหน้าเห็นไหมที่มีโต๊ะเป็นไม้
ครับ
นะคะนั่งตรงนั้นที่เป็นอาสนะเพราะว่า เป็น โบสถ์ประจำตำแหน่งของบิชอปสังฆมณฑลจันทบุรีถึงแม้ว่าตัวท่านจะไม่ได้อยู่ที่นี่ท่านอยู่ที่ศรีราชา
ครับ
นะคะแต่วัดท่านอยู่ที่นี่วัดประจำตำแหน่งนะคะอันนั้นคือคำว่าอาสนวิหาร
เพราะฉะนั้นในหนึ่งสังฆมณฑลหรือว่าในหนึ่งเขตของการแบ่งเขตบริหารจัดการหรือจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับของคริสตศาสนา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือในหนึ่งสังฆมณฑลจะมีสังฆราชหรือบิชอปอยู่หนึ่งท่านถูกต้องไหมครับแล้วก็จะมีวัดประจำตำแหน่งท่านอยู่เพียงหนึ่งแห่งเท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเรียกว่าที่นี่ก็มีความพิเศษมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ไปดูอีกคำหนึ่งครับคำชื่อของที่นี่นะฮะก็คืออาสนวิหารพระแม่มารีอาปฏิสนธินิรมนนะครับพระแม่มารีอาสำคัญยังไงครับและคำว่าปฏิสนธินิรมนแปลว่าอะไรครับครูสุพร
คำว่าปฏิสนธิคือการเกิดใช่ไหมคะองค์นี้นะคะเป็นพระแม่ปางปฏิสนธินิรมนคือเกิดมาแล้วไม่มีบาปปกติเขาคิดทุกคนเนี่ยมีบาปมาตั้งแต่เกิดเลยเพราะว่าอาดัมเอวาไปทำผิดไม่เชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าถึงสาปไว้แต่พระเยซูเจ้าก็มาเพื่อ ช่วยเหลือพวกเราเพราะนั้นรูปพระแม่รูปนี้พระแม่เหยียบหัวงู งูคือตัวแทนของปีศาจพระแม่จะลงมาปราบก็คือพระแม่เป็นแม่ของพระเยซูเจ้าแล้วมาปราบมาช่วยพวกเราในในโลกมนุษย์เนี่ยค่ะ
พระแม่มารีอาเป็นพระมารดานะครับหรือว่าเป็นแม่ของพระเยซูซึ่งเป็นพระศาสดาในศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับแล้วก็ทรงมีความบริสุทธิ์ทรงไม่มีบาปนะครับจึงได้ชื่อว่าพระแม่มารีอาปฏิสนธินิรมนก็เป็นชื่อของโบสถ์นี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ คุณสุพรครับทำไมที่นี่หลังคาโบสถ์ถึงได้เป็นไม้ครับผมไปหลายที่ก็จะเป็นปูนธรรมดาทั่วไปที่นี่พิเศษยังไงครับ
อ๋อที่สาเหตุที่เป็นไม้ก็คือถ้ามองดีๆนะคะเหมือนเป็นโครงเรือคว่ำใช่ไหมคะโครงเรือคว่ำคือมีหลายคนเนี่ยมาบอกครูว่าอันนี้เรือโนอาห์เขาจำลองเรือโนอาห์ไม่ใช่ที่จำลองอย่างนี้ก็คือเพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษของเราที่เดินทางมาทางเรือ
ครับ
จากเวียดนามมาประเทศไทยทางเรือเราก็เอาไม้นั่นเรามาสร้างแล้วก็สร้างให้เป็นเหมือนโครงเรือคว่ำแบบนี้เพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษของเราที่เดินทางมาด้วยความยากลำบาก
ครับ ก็เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายมากๆแล้วก็คนที่ทราบเนี่ยก็จะได้ระลึกถึงความยากลำบากในวันแรกนะครับเพราะว่าการเริ่มต้นก็ไม่มีอะไรง่ายทั้งนั้นครับนอกเหนือจากความหมายและความสวยงามของหลังคาด้านบนมาถึงกระจกสีบ้างครับครูสุพรครับทำไมโบสถ์คริสต์จึงได้นิยมประดับด้วยกระจกสีแล้วก็เราเห็นโบสถ์คริสต์ในเมืองไทยต่างๆก็ประดับด้วยกระจกสีครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ คือพ่อที่มาปกครองที่นี่และดูแลที่นี่ในสมัยนั้นก็จะเป็นมิชชันนารีมิชชันนารีพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกฝรั่งเศสบ้างพวกอิตาลีบ้างอะไรพวกนี้แต่ที่มาที่นี่เป็นชาวฝรั่งเศสก็เอาศิลปะของยุโรปมาสร้างเป็นนีโอโกธิกแบบนี้แต่สีแต่ละแห่งก็แล้วจะเป็นดอกไม้หรือจะเป็นรูปพระก็แล้วแต่เขาจะจินตนาการแล้วก็สร้างขึ้นมา
ครับ น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับศิลปะโกธิกนะครับเป็นศิลปะที่เจริญขึ้นครั้งแรกในสมัยกลางของยุโรปนะครับหรือว่าราวคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม นะครับและว่าเป็นศิลปะที่ได้รับความนิยมต่อมานะครับและมีพัฒนาการมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับศิลปะโกธิกในยุคหลังนะครับจึงได้ชื่อว่าศิลปะนีโอโกธิกหรือว่าศิลปะโกธิกแบบใหม่นั่นเองซึ่งก็เป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมแล้วก็ศิลปะต่างๆความสวยงามที่เราเห็นอยู่ภายในอาสนวิหารแห่งนี้ครับ
แม่พระพลอยองค์นี้นะคะ
ครับ
จำลองมาจากแม่พระปฏิสนธินิมนต์ด้านบนสร้างเมื่อเรา บูรณะวัดครั้งหลังสุดคือปีเมื่อเสร็จเมื่อปี สองพันเก้า นะคะจะมีของใหม่คือรูปแม่พระพลอยองค์นี้ซึ่งเป็นไฮไลท์เลยนะคะ สร้างด้วยเงินทั้งองค์ประมาณร้อยกิโลพอตกแต่งแล้วก็จะเหลือประมาณสักเจ็ดสิบหกกิโลและประดับด้วยพลอยแซฟไฟร์แท้นะคะพลอยทั้งหมดมีประมาณ สองแสน กว่าเม็ด สองหมื่น กว่ากะรัตพลอยพวกนี้เราจะได้จาก พวกพ่อค้าพลอยพวกสัตบุรุษทั้งพุทธทั้งคริสต์มาช่วยกันทำบุญพลอยเนี่ยเราได้มาจาก ชาวจันทบุรีทุกคนที่มีศรัทธาและเชื่อในพระแม่นะคะมาร่วมกันทำบุญสร้างองค์แม่พระขึ้น
ครับ
ส่วนดอกไม้ที่เป็นดอกเป็นทองแท้นะคะถ้าวันฉลองเราจะเอาแม่พระองค์นี้แห่รอบวัดด้วยแล้วจะมีสร้อยคอทำด้วยทองและพลอยแท้
ครับ
ค่ะทั้งเส้น อันนี้ต้องเก็บไว้เดี๋ยวหายนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าพระแม่มาริอาเป็น ศูนย์รวมจิตใจนะครับของชาวคริสต์จริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพระแม่พลอยองค์นี้นะครับก็ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมแรงร่วมใจกันของทุกคนโดยไม่ได้แบ่งแยกศาสนาเชื้อชาตินะครับของคนจังหวัดจันทบุรีด้วยงดงามมากๆจริงๆครับ
ศูนย์รวมจิตใจค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ของของชาวจันทบุรี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปชมความงามของอาสนวิหารแห่งนี้กันต่อนะครับครูต้นคูณมีของดีของจังหวัดจันทบุรีอยากจะพาน้องๆทุกคนไปรู้จักครับนั่นก็คือพริกไทยดำนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบที่แทบจะทุกครัวเรือนเลยจะต้องมีเอาไว้ประกอบอาหารครับพริกไทยดำของจังหวัดจันทบุรีถือเป็นของที่มีคุณภาพมากนะครับแล้วก็ปรากฏอยู่ในคำขวัญของจังหวัดจันทบุรีด้วยครับเราจะไปทำความรู้จักกับพริกไทยดำของจันทบุรีกันจากรายการมหาอำนาจบ้านนาตอนพริกไทยดำหลังจากนั้นเราจะกลับมาชมความงามของอาสนวิหารแห่งนี้กันต่อครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
จันทบุรี ถ้าพูดชื่อจังหวัดนี้สิ่งแรกที่นึกขึ้นมาก็คือ ทุเรียน แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่นั้นไม่รู้ อ่าสาวน้อย บอกเขาไปสิว่าสิ่งนั้นมันก็ <coughs> โอ้ยป่าอะไรมาเนี่ย
ก็แบ็คโกไง
โอ้ยแบล็กโกอะไรไม่รู้จัก แต่ถ้าแบล็คพิงแล้วก็พี่เนี่ยแฟนคลับนะน้อง
เดี๋ยวได้รู้จักเลย <laughs>
มหาอำนาจบ้านนา และนี่ก็คือน้องมีนนางเอกของเราในวันนี้ น้องมีนเป็นนักออกแบบอยู่ในเมืองกรุง แต่ชีวิตมันวุ่นวุ่นเลยลาออกกลับมาที่จันทบุรี ว้าว แล้วเจ้าผงที่ปาใส่หน้าผมเนี่ยมันคืออะไรครับ ฉุนก็ฉุน ชื่อยังแปลกอีกแบล็กกงแบล็กโกอะไรเนี่ย
พริกไทยค่ะ
อ๋อแล้วเจ้าพริกไทยเมืองจันทบุรี คือตัวเอกของเราวันนี้นี่เอง ขึ้นชื่อว่าพริกไทยก็ต้องเป็นพริกพันธุ์ไทยใช่ไหม
อันนี้เป็นพริกไทยพันธุ์มาเลเซียนะคะ
อุ๊ยไม่ใช่เหรอ
ก็คือจะเป็นพันธุ์ที่เขานิยมนำมาแปรรูปเป็นพริกไทยดำพริกไทยขาวค่ะ
ตัวเอกวันนี้ของเราคือพริกไทย พริกไทยกับจันทบุรีมาเกี่ยวข้องกันยังไงครับเนี่ย
ก็พอเขาบอกว่าพริกไทยของจังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นแหล่งที่ผลิตออกมาแล้วพริกไทยมีคุณภาพดีค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมค่ะ
อะจริงหรือ
ดีสิคะ ถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะเขาไม่เอามาเป็นคำขวัญของจังหวัดหรอกค่ะ
อันไหนว่ามาสิ
น้ำตกลือเรื่องเมืองผลไม้พริกไทยพันธุ์ดีอัญมณีมากเหลือ เสือจันทบูรณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินรวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรีค่ะ
สุดยอด และแบบไหนเอาไปทำพริกไทยดำพริกไทยขาวล่ะครับ
พริกไทยดำนะคะ เราจะใช้เป็นพริกไทยที่มันเป็นลักษณะเป็นสีเขียวแก่ แล้วก็รวงข้างบนเนี่ยค่ะ ด้านบนของรวงก็จะมีสุกสักหนึ่งเม็ดแบบนี้ค่ะ คือถือว่าพริกไทยแก่จัดแล้วค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปตากแปรรูปเป็นพริกไทยดำได้เลยค่ะ ส่วนพริกไทยขาวนะคะ เราจะเลือกรวงที่ค่อนข้างจะมีสีส้มแดงเงี้ยค่ะ ทั้งรวงค่ะ เพราะว่าตัวพริกไทยขาวเราจะใช้ตัวเมล็ดสุกเอาไปแปรรูปอีกทีหนึ่ง
พอแปรรูปแล้วเนี่ยกลิ่นยังหอมเหมือนเดิมไหมครับ
ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าพริกไทยดำมันมีกลิ่นที่หอมกว่าค่ะ ส่วนพริกไทยขาวมันกลิ่นจะไม่แรงเท่า แต่ว่ามันจะได้ในเรื่องของ อาหารบางชนิดนะคะที่เขาไม่อยากได้สีของพริกไทยดำอย่างเช่นพวกครีมพวกซอสอะไรต่างๆที่ไม่ไม่อยากให้มีสีของพริกไทยดำอะค่ะบางคนเขาจะคิดว่าพริกไทยถ้าสมมติว่าเก็บเอาไว้นานแล้วมันคุณภาพมันจะลดลงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าความจริงแล้วอะตัวพริกไทยอะมันสามารถเก็บได้นานแบบสามปีห้าปีอะไรอย่างงี้โดยที่คุณภาพมันไม่ได้ลดลงอะค่ะ
โอ้โห ครั้งหนึ่งก็เก็บได้เยอะ แปรรูปแล้วก็เก็บได้นาน แล้วราคาตอนนี้ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ตัวพริกไทยดำนะคะก็อยู่ที่ราคาสองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อกิโลกรัมค่ะแต่ถ้าเป็นตัวพริกไทยขาวเนี่ยจะราคาสูงกว่าค่ะก็ประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยกว่าบาทเลยค่ะเพราะว่าตัวพริกไทยขาวเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการแปรรูปที่มากกว่ามีวิธีที่ยากกว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ว้าว พริกไทยหรือเหรียญคริปโตเนี่ย ราคามันดีดี
เป็นยังไงบ้างครับน้องเฟย์เรื่องราวของพริกไทยจังหวัดจันทบุรีน่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะเฟยก็เป็นคนที่ชอบกินพริกไทยเหมือนกันนะคะรสชาติเผ็ดๆร้อนๆพริกไทยสามารถลดกลิ่นคาวของอาหารและลดอาการเจ็บคอได้ด้วยค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าพริกไทยนะครับนอกจากจะทำให้รสชาติอาหารอร่อยขึ้นแล้วยังมีสรรพคุณอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่กลัวรสชาติเผ็ดร้อนก็อย่ากลัวพริกไทยนะครับเพราะว่าพริกไทยนอกจากจะอร่อยแล้วยังดีต่อร่างกายของเราด้วยครับและตอนนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วครับที่ครูสุพรจะพาเราไปชมสิ่งสำคัญต่างๆรอบอาสนวิหารนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามคุณครูสุพรไปเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะอันนี้ตู้ศีลศักดิ์สิทธิ์ศีลหนึ่งนะคะในเจ็ดศีลของเรานะคะคือศีลอภัยบาปตู้นี้ผลิตด้วยไม้สักทองนะคะทำมาพร้อมกับแม่พระพลอย สมัยก่อนจะไม่เป็นแบบนี้จะเป็นแค่ฉากเล็กๆกั้นๆข้างในเนี่ยพระสงฆ์จะอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นเนื่องจากตู้นี้เป็นตู้ศีลศักดิ์สิทธิ์เมื่อตะกี้จะเห็นว่าเรามีเชือกกั้นไม่ให้เข้าพอถ้ามีนักท่องเที่ยวเราจะไม่ให้เข้าเลยเพราะถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของเราสิ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ ครับทำไมศีลอภัยบาปจึงได้มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความสำคัญมากๆเลยครับครูสุพร
ค่ะการทำบาปทำให้เราห่างเหินจากพระเจ้าทำให้เราผิดใจกับพระเจ้าแต่การอภัยบาปคือการได้กลับมาใกล้ชิดกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเป็นเจ้าเมตตาให้เราถึงแม้เราจะทำผิดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตามแต่เราถ้ามาสารภาพบาป ท่านก็อภัยให้เราเสมอเมื่อแก้บาปแล้วเราจะต้องมีความตั้งใจว่าครั้งต่อไปเราจะไม่ทำอีกอันนั้นคือความรักของพระเจ้า
ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าพระเจ้าทรงมีความรักต่อมนุษย์ทุกคนนะครับโดยไม่ทรงเลือกที่รักแล้วก็ไม่เลือกที่ชังนะครับและที่สำคัญก็คือการทำศีลอภัยบาปนะครับก็จะได้เป็นช่วงเวลาที่คนเราได้ทบทวนตัวเองนะครับว่าการกระทำของเราถูกต้องแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับ
ใช่ค่ะ ภาพนี้ เรียกว่าแม่พระ นิจจานุเคราะห์คือช่วยเราเสมอเห็นไหมคะรูปนี้เป็นแม่พระซึ่งอุ้มพระเยซูเจ้าซึ่งเหมือนหนีอะไรมาสักอย่างหนึ่งจนรองเท้าหลุด
อ๋อ
เพราะนั้นคำรูปนี้ ชาวคริสต์เราจะศรัทธาและรักมากเวลาเรามีความต้องการหรือเดือดร้อนอะไรเราจะมาขอแม่พระแม่พระจะให้เราแม่พระองค์นี้เวลาทำสังเกตดูดีๆนะคะเป็นพลอยนะคะ
อืม
เป็นพลอยดิบค่ะที่มาประดับทำเป็นรูปแม่พระสีน้ำเงินสีแดงเนี่ยนะคะเป็นแต่ไม่ได้เจียระไน
ครับ
ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นอีกภาพหนึ่งนะคะที่ประดับด้วยพลอยดิบเหมือนกันนะคะภาพนี้เรียกว่าภาพพระเมตตาพระเยซูเจ้าทรงเมตตามนุษย์
ครับ
ฉายแสงเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ภาพนี้คนจะศรัทธามาก
ครับ
จะมีกลุ่มของตัวเองเลยเรียกว่ากลุ่มพระเมตตา
ครับ
จะมาสวดกันที่วัดเนี่ยทุกวันศุกร์
ครับผม
ที่เรากำหนดนะคะ
โอ้
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่สำคัญมากๆเลยนะครับของอาสนวิหารแห่งนี้ครับ โบสถ์นี้อากาศเย็นมากเลยนะครับครูสุพรไม่ได้เปิดพัดลมเลยไม่ได้เปิดแอร์เลยแต่ว่าอากาศก็ยังเย็น
คนสมัยก่อนนะคะเขาฉลาดนะคะสร้างตามทิศทางลมเลยว่าลมจะมาทางไหนอะไรเงี้ยเห็นไหมคะถ้าเปิดประตูและหน้าต่างหมด
ครับ ครับ
ทุกบานลมจะเข้าโดยที่ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยเพราะนั้นวัดโบสถ์ของเราจึงไม่มีแอร์เหมือนโบสถ์ที่กรุงเทพนะคะ
อืม ครับ
ด้านนี้ที่มีบันไดขึ้นไปคืออะไรเหรอคะ
อันนี้เขาเรียกว่าธรรมาสน์ถ้าเป็นศาสนาพุทธหนูเคยเห็นไหมว่าพระเขานั่งธรรมาสน์แล้วเทศนะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นธรรมะสำหรับพระสงฆ์ขึ้นเทศประชาชนซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจะได้ฟังเสียงดังด้วยแล้วก็ได้ยินด้วยแล้วก็เห็นทั่วไปหมดว่าใครทำอะไรบ้างนะคะปัจจุบัน เรามีเครื่องเสียงแล้วเราไม่ต้องใช้เป็นของโบราณสามร้อยกว่าปีเหมือนกันนะคะ
โอ้
ค่ะ
คือธรรมาสน์นี้ปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่าเราอนุรักษ์เอาไว้เพราะว่าเป็นของโบราณ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมในโบสถ์ต้องมีบันไดเวียนด้วยเหรอคะ
อ๋อบันไดเวียนเพื่อขึ้นไปข้างบนสำหรับขึ้นไปตีระฆังข้างบนระฆังจะอยู่ด้านนี้อยู่สามลูกนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งสองข้างเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยก็จะให้เด็กขึ้นไปเวลาคนเยอะๆเนี่ย มันนั่งข้างล่างไม่พอเนี่ยก็จะให้คนขึ้นไปนั่งสองข้างแต่ปัจจุบันไม่ให้ขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ บันไดเวียนเป็นการประหยัดพื้นที่ถ้าไม่สร้างบันไดเวียนในพื้นที่ตรงนี้ที่จะขึ้นไปเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่เยอะอันนี้ก็เป็นความฉลาดของคนสมัยก่อนสมัยโบราณ
ครับ
ค่ะ
ครูสุพรครับคำสอนสำคัญในศาสนาคริสต์ที่ถือเป็นหลักสำคัญมีอะไรบ้างครับ
ความจริงนะคะหลักสำคัญของศาสนาคริสต์จะมีเยอะแต่เราสรุปง่ายๆได้สองข้อ ก็หนึ่งจงรักพระเจ้าสิ้นสุดดวงใจสิ้นสุดปัญญาของเจ้าสองจงรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเองแต่ทีนี้ข้อแรกคือรักพระเจ้า ไม่ใช่รักอย่างเดียวรักแต่ปาก เราจะต้องแสดงออกด้วยการแสดงออกถึงการรักพระเจ้าคือความมีความรักเมตตาต่อคนอื่นและการปฏิบัติตามศาสนกิจที่จำเป็นเช่นการมาวัดแสดงความรักต่อพระเจ้าตามศีลข้อหนึ่งของ บัญญัติสิบประการคือเคารพพระเจ้าสิ้นสุดดวงใจคือต้องมาวัดวันอาทิตย์ด้วย
ครับ
ค่ะและวันสำคัญส่วนการรักเพื่อนมนุษย์เราก็ไม่ใช่รักแต่ปากเราก็ต้องแสดงออกถึงการรักเพื่อนมนุษย์ด้วยการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คือมันต้องแสดงออกด้วยกายวาจาและใจด้วยค่ะ
แล้ววันสำคัญทางศาสนาคริสต์นี่มีอะไรบ้างเหรอคะ
วันสำคัญทางศาสนาคริสต์จริงๆแล้วสำคัญทุกวันเรามีปฏิทินของเราเองเขาเรียกปฏิทินคริสตังเนี่ยนะทุกวันเลยอย่างเช่นวันนี้วันฉลองนักบุญอะไรอะไรเงี้ยมีทั้งปีแต่ถ้าพูดถึงสำคัญจริงๆเรามีอยู่สามวันคือหนึ่ง วันพระเจ้าคือวันอาทิตย์ทุกคนจะต้องมาวัดวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นทางศาสนาจักรหรือที่ต่างๆเนี่ยเขาจะพยายามให้ความสะดวกสบายกับพวกเราต้องไปร่วมมิสซาที่วัดเนี่ยได้หลายมิสซาเช้ากลางวันเย็นแต่ทุกวันเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีทุกโบสถ์นะเขามีอยู่แล้วคือเช้ากับเย็นแต่วันอาทิตย์สำคัญที่สุดแล้วสองก็คือวันปัสกาวันที่ระลึกถึงพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ค่ะวันนั้นพระองค์สิ้นพระชนม์สามวันแล้วจึงกลับคืนชีพเรียกวันนั้นว่าวันปัสกาสามคือวันคริสตสมภพ คือวันที่พระเยซูเจ้าเกิดวันคริสต์มาสนะคะเราจะมีการฉลองกันใหญ่โตที่เราก็ฉลองกันแล้วก็มีถ้ำพระกุมารจำลองมาให้เราคารวะมีพระกุมารองค์เล็กๆให้เราด้วย ค่ะอันนั้นคือวันคริสต์มาสค่ะ
แล้วเด็กๆสามารถร่วมกิจกรรมอะไรได้บ้างคะ
จริงๆแล้วเราเนี่ยคำสอนทางคริสต์เนี่ย เราจะมีให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายดูแลเราตั้งแต่เด็กๆเกิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมาล้างบาปก่อนเพราะบอกแล้วครูบอกแล้วว่าเขามีเรามีบาปกำเนิดเขาเรียกบาปกำเนิดนะคะตั้งแต่เกิดมาก็มีเลยเพราะฉะนั้นเวลาเกิดมาแล้ว เขาก็จะเอาลูกหลานมาล้างบาปที่วัดพอเราเป็นคริสต์ โตขึ้นมามันก็จะมีศีลอีกต่างหากหลายศีลที่เราจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของคริสตศาสนาที่เรามาช่วยมากิจกรรมได้อย่างไรนะคะเด็กๆพ่อแม่เขาก็เอามาวัดที่เนี่ย ทุกวันอาทิตย์ มากันตั้งแต่เด็กๆบาทหลวงก็เห็นว่าเด็กอ่ะจะทำอะไรได้บ้าง ส่วนหนึ่งก็คือเอาเด็กมาช่วยมิสซาช่วยพิธีกรรมของพระสงฆ์ตัวเล็กๆกันนะคะใส่ชุดขาวอีกเดินตามพระสงฆ์มาใช่ไหมคะ เออนั่นแหละเขาเรียกเด็กช่วยมิสซาก็จะฝึกเด็กช่วยมิสซาเมื่อก่อนจะเป็นผู้ชายอย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้มีทั้งผู้หญิงช่วยมิสซาด้วยพอโตขึ้นมาหน่อยก็อาจเป็นผู้อ่านผู้อ่านบทอ่านที่ไม่อ่านบนโพเดียมอันนั้นนั่นแหละนะคะแต่มีช่วงเวลาของเราแต่ต้องฝึก แล้วส่วนหนึ่งพอเป็นเยาวชนเยาวชนก็มีส่วนในช่วย มาพิธีกรรมเนี่ยนะคะก็ช่วยร้องเพลงมาเป็น นักร้องค่ะแล้วก็ช่วยพิธีกรรมด้วยค่ะนี่เด็กเราฝึกมาตั้งแต่เด็กเล็กๆจนกระทั่งโตแล้วถ้าใครมีใจฝักใฝ่ก็สามารถเข้าไปบวชเป็นพระสงฆ์เป็นซิสเตอร์เป็นอะไรได้
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าวัฒนธรรมของชาวคริสต์นะครับมีเรื่องราวที่หลากหลายนะครับแล้วก็น่าสนใจและที่สำคัญนะครับชาวคริสต์ก็ถือเป็นอีกหนึ่งศาสนิกชนนะครับที่อยู่ร่วมกันในสังคมไทยของเราเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องเรียนรู้เรื่องราวของศาสนาคริสต์นะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือหลักธรรมสำคัญของศาสนาคริสต์เป็นหลักธรรมที่ไม่ว่าใครจะนับถือศาสนาไหนนะครับก็สามารถทำได้นั่นก็คือการมีความรักและความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูสุพรมากนะครับที่สละเวลาให้ความรู้กับผมน้องเฟย์แล้วก็น้องๆทางบ้านครับขอบพระคุณครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และตอนนี้ครับก็ได้เวลาที่เราจะไปดูเรื่องราวของพริกไทยดำกันต่อก่อนจะกลับมาสรุปบทเรียนกันนะครับ
ไปชมรายการมหาอำนาจบ้านนาตอนพริกไทยดำกันต่อเลยค่ะ
แล้วการแปรรูปพริกไทยทำมานานหรือยังครับ
ที่บ้านเคยทำแปรรูปอันเนี้ยมาตั้งแต่สมัยยายนั่นแหละค่ะ
โอ้รู้จะทำอะไรอ่ะทำ <laughs> พริกไทยก็เงินดีอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นเราจะขายเป็นแบบใส่กระสอบส่งให้พ่อค้าคนกลางอะไรเงี้ยค่ะพอมาถึงตอนเราอย่างเงี้ยถ้าเราขายแบบเดิมๆมันก็จะเหมือนเดิมเราก็เลยเอามาใส่เป็นตัวแพ็กเกจแล้วก็เอามาขายแบบทางช่องทางออนไลน์อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วเป็นยังไง
ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาในเพจอะเยอะมากเลยนะคะเป็นแบบต้องการซื้อเพื่อไปส่งออกต่างประเทศก็มีคือติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยค่ะแต่ว่าปริมาณพริกไทยที่สวนเราก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดที่จะตอบสนองเขาได้เราก็เลยเน้นเป็นกลุ่มลูกค้าที่แบบในปริมาณที่สวนเราได้อะค่ะ
ได้เห็นคนรุ่นใหม่กลับมาพัฒนาพริกไทยของเมืองจันทร์เนี่ยแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะที่เขากลับมาก็มาช่วยกันมองนู่นมองนี่น้องมาช่วยแม่หัดไปงานเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาก็คงจะเก่งนั่นน่ะ คงทำได้
แล้วตอนเด็กๆน้องมินเคยช่วยแม่แบบนี้ไหมครับ
เขาก็ทำทุกอย่างเนี่ยที่แม่ทำเขาก็ทำแบบก็อยู่ในสวนกันนะนะอยู่บ้านสวนกันนะมีอะไรเล่นเขาก็เล่นไปเขาเออไม่มีเพื่อนนะสมัยนั้นไม่มีเพื่อน
งั้นน้องก็อยู่แต่กับแม่เหรอครับ
ก็แม่นี่แหละ เออก็แม่ก็เลี้ยงเขามาตั้งเล็กๆเนาะเขากำพร้าพ่อมาไงแต่เขาไปอยู่นู่นเขาก็เก่งนะเขาช่วยเหลือตัวเองเขาเก่ง
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความรู้สึกดีๆนะครับที่น้องมีนได้กลับมาสานต่อการปลูกพริกไทยจากคุณแม่และได้นำประสบการณ์ความรู้แบบคนรุ่นใหม่มาช่วยยกระดับคุณภาพและการตลาดของพริกไทยแต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นก็คือการที่น้องมีนน่ะได้กลับมาอยู่ร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งนั่นเอง
น้องเฟย์ครับเรื่องราวของพริกไทยดำจังหวัดจันทบุรีน่าสนใจมากๆเลยนะครับดูแล้วอยากจะไปเที่ยวสวนพริกไทยจริงๆเลยครับ
อยากไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าชมในรายการก็เหมือนได้ไปสถานที่จริงแล้ว ไปซื้อพริกไทยของเมืองจันทร์ไปฝากคุณแม่ดีกว่าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราออกจากอาสนวิหารแห่งนี้แล้วเราไปแวะตลาดกันดีไหมครับ
ดีค่ะ
น้องๆท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้นะครับเราได้รับความรู้มากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของประวัติของอาสนวิหารพระแม่มาริอาปฏิสนธินิรมนแห่งนี้นะครับรวมถึงหลักธรรมคำสอนและวันสำคัญทางคริสตศาสนาด้วยซึ่งก็น่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับน้องเฟย์
ค่ะเฟยก็ได้ความรู้จากที่ครูพรเล่าหลายอย่างเลยค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องของประวัติของอาสนวิหารแห่งนี้หลักธรรมแล้วก็วันสำคัญทางคริสตศาสนานะครับครูต้นคูณมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับพิธีกรรมหรือที่ศาสนาคริสต์เรียกว่าศีลศาสนาคริสต์จะมีศีลสำคัญอยู่ทั้งหมดเจ็ดประการจะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับ ศาสนาคริสต์มีศาสนาพิธีที่เรียกว่าพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดโดยนิกายโรมันคาทอลิกและออร์โธดอกซ์จะนับถือทั้งเจ็ดพิธีได้แก่ศีลล้างบาปหรือศีลจุ่มเป็นศีลแรกที่ชาวคริสต์ต้องได้รับเพื่อล้างบาปที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดและพร้อมที่จะเป็นศาสนิกชนแล้ว ศีลมหาสนิทเป็นศีลที่ระลึกถึงพระเยซูในพระกยาหารมื้อสุดท้ายพิธีรับศีลด้วยการกินขนมปังและเหล้าองุ่นโดยเชื่อว่าเป็นพระกายและพระโลหิตของพระผู้เป็นเจ้า ศีลกำลังเป็นศีลที่รับเพื่อทำให้ศีลล้างบาปสมบูรณ์ยืนยันตนว่ามีความเชื่อและศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่มีข้อแม้ ศีลอภัยบาปศีลล้างบาปเป็นการสารภาพสำนึกผิดอย่างจริงใจต่อบาปที่ได้ทำต่อจากบาทหลวงเพื่อขออภัยโทษจากพระผู้เป็นเจ้าศีลบวชหรือศีลอนุกรมคือพิธีบวชให้แก่ผู้ที่ต้องการบวชเป็นบาทหลวงในศาสนาคริสต์ ศีลสมรสเป็นพิธีแต่งงานของชายหญิงเพื่อแสดงและยืนยันความรักที่มีต่อกันต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าโดยมีบาทหลวงเป็นพยาน ศีลเจิมคนไข้เป็นศีลที่โปรดให้สำหรับผู้ป่วยที่อ่อนกำลังหรืออยู่ในสภาพที่น่าเป็นห่วงเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจว่าร่างกายจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งแต่สำหรับนิกายโปรเตสแตนต์จะนับถือแค่สองพิธีคือพิธีศีลล้างบาปและศีลมหาสนิทครับ
วันนี้ครูต้นคูณพาน้องเฟย์มาชมความงดงามของอาสนวิหารพระแม่มารีอาปฏิสนธินิรมนถึงจังหวัดจันทบุรีเลยครับรู้สึกยังไงบ้างครับน้องเฟย์
ประทับใจกับความสวยงามของอาสนวิหารมากเลยค่ะ แถมได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาของเพื่อนด้วยค่ะ
ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือศาสนาคริสต์มีคำสอนสำคัญนั่นก็คือหลักความรักความเมตตาซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เพราะฉะนั้นน้องเฟย์อย่าลืมนำเอาหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับ
ได้ค่ะ ทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี เฟยจะทำตามค่ะ
ดีมากเลยครับและถ้าน้องเฟย์มีเวลาว่างๆนะครับก็สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่หรือชวนเพื่อนที่โรงเรียนมาเที่ยวที่อาสนวิหารแห่งนี้ได้รวมถึงมาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีได้ด้วยนะครับเพราะว่าจังหวัดนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายหลายแห่งเลยครับ
ได้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆออกไปเที่ยวข้างนอก อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ เพิ่มการ์ดให้ตัวเอง แล้วพบกันใหม่นะคะ
และในครั้งต่อไปครูต้นคูณจะพาน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านไปเรียนรู้ในเรื่องอะไรได้รับประสบการณ์และเกร็ดความรู้ใหม่ๆแบบไหนอย่าลืมติดตามกันได้ในรายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูครับสำหรับวันนี้ครูต้นคูณและน้องเฟย์เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย